Geotextile Thailand Podcast.
Geotextile เกรดงานวิศวกรรม สำหรับงานวิศวกรรมโยธาและงานปรับปรุงภูมิทัศน์
EP.8 ระบบระบายน้ำสำหรับงานจัดสวน งานสนามกีฬา และงานปรับปรุงภูมิทัศน์ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งใน Geotextile Thailand Podcast วันนี้ผมอยากจะชวนคุยเรื่องระบบระบายน้ำครับ เพราะนี่แหละครับ คือปัจจัยสำคัญที่หลายคนมองข้าม แต่จริงๆแล้วมันคือหัวใจสำคัญที่จะทำให้เราสามารถจัดสวนได้สวยงาม สร้างสนามกีฬาที่ใช้งานได้ดี หรือแม้แต่งานปรับปรุงภูมิทัศน์ที่ดูแลง่าย ปัญหาที่หลายคนเจอก็คือ น้ำขัง ดินเน่า ต้นไม้ตาย สนามหญ้าเหี่ยวเฉา รวมไปจนถึงปัญหาพื้นทรุดตัว หรือกลิ่นเหม็นอับหลังฝนตก คำถามคือเราจะแก้ปัญหาเหล่านี้ได้ยังไง แล้ว Geotextile ช่วยอะไรได้บ้าง วันนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ เริ่มจากคำถามแรกก่อนเลยครับ ทำไมระบบระบายน้ำถึงสำคัญมากๆ สำหรับงานจัดสวน งานสนามกีฬา และงานภูมิทัศน์ เพราะถ้าเราแค่มองผิวหน้า เราอาจคิดว่า เดี๋ยวฝนตก น้ำก็ซึมลงดินเอง แต่จริงๆแล้วถ้าฝนตกหนัก ปริมาณน้ำมากจนดินระบายน้ำไม่ทัน น้ำจะขังอยู่ใต้ชั้นผิวงาน แล้วก็จะตามมาด้วยปัญหาต่างๆ เช่น น้ำขังใต้สนามหญ้า ก็จะทำให้ดินเน่า หญ้าตาย น้ำขังใต้สนามกีฬา อาจจะทำให้พื้นยุบตัว ทรายชั้นล่างฟีบตัวได้นะครับ หรือน้ำขังใต้สวนหิน ก็จะเกิดกลิ่นเหม็นอับ ตะไคร่น้ำขึ้น แล้วระบบระบายน้ำต้องออกแบบยังไง หลักการง่ายๆ คือทำให้น้ำไหลออกจากพื้นที่ได้เร็วที่สุด ไม่ใช่การพึ่งพาการซึมผ่านลงชั้นดินอย่างเดียว สิ่งแรกที่ต้องเริ่มออกแบบคือ การจัดความลาดเอียงของผิวดิน เพื่อให้น้ำระบายไปยังจุดรับน้ำหรือท่อระบายน้ำที่วางไว้ แต่ปัญหาคือ ถ้าพื้นที่กว้างมากๆ เช่นสวนขนาดใหญ่ หรือสนามกีฬา การสร้างความลาดเอียงมากๆ อาจทำให้ผิวงานไม่สวย หรือใช้งานลำบาก ส่วนถ้าทำความลาดเอียงน้อยๆ ก็อาจจะระบายน้ำได้ไม่ทัน โดยเฉพาะงานสวนดาดฟ้า งานจัดสวนในบ้าน หรือสวนบนอาคาร เราก็คงไม่อยากให้พื้นผิวเอียงมากๆใช่ไหมครับ คำตอบคือต้องใช้ระบบระบายน้ำใต้ดิน หรือที่เราเรียกว่า Sub-Drain Sub-Drain คือการวางท่อเจาะรูสำหรับระบายน้ำ หรือแผ่นตะแกรงระบายน้ำไว้ใต้ดิน แล้วใช้วัสดุช่วยระบายน้ำ เช่น ทราย หิน และ Geotextile ครับ การมี Sub-Drain จะช่วยให้เราลดความลาดเอียงของผิวงานได้ และกำหนดทิศทางน้ำให้ไหลไปยังจุดที่ต้องการได้ง่ายขึ้น น้ำจะระบายได้เร็วขึ้น ลดปัญหาน้ำขัง ช่วยให้สวน สนามกีฬา หรืองานภูมิทัศน์ใช้งานได้ดีขึ้นครับ แล้ว Geotextile สำหรับงานระบบระบายน้ำควรเลือกใช้แบบไหนดี คำตอบคือควรเลือกใช้ Non-woven Geotextile ครับ เพราะเป็นวัสดุที่ระบายน้ำได้ดีมาก ยืดหยุ่นตัวได้สูง เหนียวฉีกขาดยาก จะช่วยแยกชั้นวัสดุ แยกชั้นดินกับหิน ดินกับทราย ป้องกันไม่ให้เม็ดดินเล็กๆ หรือทรายไหลเข้าไปอุดตันระบบ Sub-Drain พูดง่ายๆคือ Geotextile จะช่วยยืดอายุการใช้งานของระบบระบายน้ำได้ยาวนานหลายสิบปีเลยครับ เคสหน้างานจริง หลายหน้างานที่ผมเจอ โดยเฉพาะสนามฟุตบอลกลางแจ้ง ปัญหาคือน้ำท่วมขังหลังฝนตก พื้นสนามยุบ ระบบระบายน้ำตัน เพราะไม่ได้ออกแบบ Sub-Drain หรือไม่ได้ใช้ Geotextile เพื่อป้องกันดินไหล พอใช้งานไปสักพัก ท่อก็อุดตัน น้ำไม่ไหล ดินก็ยุบตัว สุดท้ายต้องรื้อใหม่ เสียค่าใช้จ่ายซ้ำซ้อนครับ สรุปง่ายๆสำหรับ อี พี นี้ ออกแบบระบบระบายน้ำใต้ดินให้ดีตั้งแต่ต้น ใช้ Geotextile ที่เหมาะสม โดยเฉพาะ Non-woven Geotextile เลือกทีมงานที่มีประสบการณ์จริงในการติดตั้ง แค่นี้ครับ คุณก็จะได้งานสวน งานสนามกีฬา และงานภูมิทัศน์ที่สวยงาม ใช้งานได้ดี และไม่ต้องเสียเวลาแก้ไขซ้ำๆ ถ้าใครกำลังมองหา Geotextile สำหรับงานระบบระบายน้ำ หรืออยากปรึกษาเรื่องการออกแบบ Sub-Drain สำหรับงานสวน งานสนามกีฬา ติดต่อผมได้เลยครับ Geotextile Thailand ยินดีให้คำปรึกษาฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ
Geotextile Thailand Podcast.
Geotextile เกรดงานวิศวกรรมสำหรับงานวิศวกรรมโยธาและงานปรับปรุงภูมิทัศน์